Om
โอมชานติ
Today is 31st January
วันนี้วันที่ 31 เดือนมกราคมปี
Essence of today.
2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
Baba says,
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ให้มีการสนทนาของสัจจะ
judge.
ลูกสามารถตัดสินได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
The question,
คำถามของเมอรีในวันนี้
what is the Father?
พ่อนั้นทำอะไร ผู้ที่รู้ความลับของทุกๆคนรู้เกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในลูกๆของโลก
Everyone. Answer,
คำตอบ
Father
พ่อรู้ว่า
at
ในเวลานี้
there are
มีวิญญาณปีศาจร้ายทั้งห้าอยู่ในทุกคน
that Ravan
ลาวันนั้น
present.
คืออยู่ทุกหนแห่ง
Don't
ลูกๆได้บริจาควิญญาณปีศาจร้ายทั้งห้าแต่ลูกบางคนบางครั้งก็เอามันกลับคืนมา
Maya
มายาต่อยลูกอย่างเต็มไปด้วยพลังมากๆโดยการอยู่อย่างพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าลูกก็จะอ่อนแอ
only being different. Says,
นี่แหละทำไมบาบาจึงพูดว่าลูกๆอย่าได้เอาสิ่งใดที่ลูกได้บริจาคไปแล้วคืนมาอย่าได้พ่ายแพ้โดยมายา
Amrit
จงตื่นขึ้นมาในอมฤตเวลาแล้วก็จดจำพ่อ
evils
แล้ววิญญาณปีศาจร้ายต่างๆต่อมาก็จะวิ่งหนีไป
lifted
นี่คือวิธีการที่บาบาได้ให้กับเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วจดจำบาบา
totally.
ด้วยความรัก
Dharna
สาระของคุณธรรมในวันนี้
first point,
จุดแรก
claim your
จงรับมรดกเต็มๆของลูกจากพ่อ
before
ก่อนทำลายล้างจะเกิดขึ้น
stay,
ให้อยู่ในโยคะทั้งวันและคืน
have your
ให้บาปของลูกปลดเปลื้องแล้วก็รับอันดับข้างหน้า
second point,
จุดที่สองจงเอาร่างกาย
business,
และความสัมพันธ์
also all relationships
ของโลกเก่าของลูกทั้งหมด
from the old
ออกไปจากสติปัญญาของลูก
and
แล้วก็จดจำพ่อผู้เดียว
don't.
อย่าได้เอาอะไรที่ลูกได้บริจาคไปแล้วคืนมา
Second point,
จุดที่สอง
body consciousness and
จง เอา
all
ร่างกายและความสัมพันธ์
from
ของโลกเก่าของลูกทั้งหมดออกไปจากสติปัญญาของลูกแล้วจดจำพ่อผู้เดียวอย่าได้เอาอะไรที่ลูกนั้นได้บริจาคไปแล้วกลับคืนมา
blessing for us.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสำเร็จ
Gain
ผู้ที่ได้รับผล
in words and
ในคำพูดและการกระทำของเมล็ดความคิดของลูก
I repeat,
ซ้ำ
may you
ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสำเร็จผู้ที่ได้รับผลในคำพูดและการกระทำของเมล็ดความคิดของลูก ความคิดที่ลูกมีอยู่ในสติปัญญาของลูกนั้นคือเมล็ด
Sow your
ดังนั้นคำพูดและการกระทำของลูกนั้นเป็น
those seeds.
การขยายความของเมล็ดเหล่านั้น
Your thoughts,
ถ้าลูกนั้นตรวจสอบความคิดของลูก นั่นก็คือเมล็ดในขณะที่มั่นคงอยู่ในสภาพตักตีกระดาชีแล้วทำมันให้เต็มไปด้วยพลัง
then
ต่อมาลูกก็จะได้รับความสำเร็จได้อย่างง่ายดายในคำพูดและการกระทำของลูก
if the seed is
ถ้าเมล็ดไม่เต็มไปด้วยพลัง
will not
ก็จะไม่มีพลังใดๆกับความสำเร็จ
the world
ในคำพูดและการกระทำของลูกได้ แน่นอนลูกนั้นมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จในรูปแบบที่มีชีวิต
For this is
สำหรับสิ่งนี้แล้วนี่แหละทำไมดวงวิญญาณอื่นๆจึงได้รับความสำเร็จจากภาพลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูกคติพจน์ในวันนี้จงเผาขยะความไร้สาระในไฟของโยคะแล้วสติปัญญาของลูกก็จะกลับมาสะอาดซ้ำเผาขยะความไร้สาระในไฟโยคะแล้วสติปัญญาของลูกก็จะกลับมาสะอาด
to experience
เพื่อที่จะมีประสบการณ์สภาพของการอยู่อย่างหลอมเข้าไปในความรัก
time.
ตามเวลาแล้วลูกนั้นจำเป็นจะต้องมีความสมดุลของความรักและกฎ
Let there be
ขอให้มีความรักหรือประสบการณ์ของความรักในกฎสำหรับสิ่งนี้แล้วจงมาเป็นตัวของสำนึกดวงญาณของความรักเพียงเท่านี้แล้วลูกก็จะสามารถอยู่อย่างร่วมมือในการหาการแก้ไขในทุกๆปัญหาได้เช่นเดียวกับการสอนให้ความร่วมมือก็คือการอยู่อย่างเป็นตัวของความรักในสำนึกดวงญาณอัจฉะ Om Shanti.